สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักซะด้วย กับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่จะมาทำนายไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักของท่านที่เกิดในแต่ละราศีสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มาดูกันซิว่าความรักของท่านจะเป็นยังไงค่ะสำหรับความรักของท่านที่เกิดในราศีมีนเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ จับได้ไพ่ใบนี้สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เป็นไพ่ราชาถ้วยค่ะ นั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักของท่านมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าอาจารย์ให้ระมัดระวังนิดนึง การที่เป็นคนมีอัธยาศัยดี มีคารมที่ดีของคุณเนี่ยพอที่จะทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดหรือคิดไปเองได้ว่าคุณก็มีความพึงใจให้กับเขาเช่นกันทำให้ความรักของคุณสองคนเนี่ยกลับกลายเป็นมีมือที่3มือที่4เข้ามาได้โดยง่าย เพราะเขาคิดว่าคุณเขาเรียกว่าให้ความหวังให้โอกาสดังนั้นเนี่ยอาจารย์จะแนะนำนิดนึงว่าคนมีคู่ความรัก ถ้าอยากให้มีความสุข ให้แสดงความหนักแน่น แสดงความจริงใจแล้วก็เขาเรียกว่าคำไหนคำนั้นแบบนี้จะดีกว่า ก็จะทำให้ความรักที่ยังสดใสอยู่ของคุณเนี่ยยั่งยืนต่อไปได้ยาวนานนะคะค่ะหากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายๆค่ะสามารถรับฟังโดยการโทรมาที่ดอกจัน 33621 นะคะ แล้วก็โทรออกค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในเดือนหน้ามีนาคมนะคะ สวัสดีค่ะ